กลับมาติดตามประเด็นข่าวกันต่อค่ะใน ideanews8 ช่วงที่ 2 นะคะ
ครับผมมาดูเรื่องของสรุปยอดอุบัติเหตุนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงของ 7 วันนะฮะที่ต้องดูแลกันพิเศษ
ใช่ค่ะ
ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ถือว่า รอบนี้ปีนี้โชคดีหน่อยจังหวัดภูเก็ตเนี่ยอาจจะมีเรื่องของจำนวนการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับแต่ว่า
แต่ ยอดสถิติของผู้เสียชีวิตไม่มี
นะฮะ ไม่มีนะครับก็ถือว่าโชคดีเป็น1ใน
นะคะ
5 จังหวัดของประเทศไทยนะครับที่ไม่มียอดผู้เสียชีวิตนะครับ
ค่ะ
จังหวัดภูเก็ตนะครับมีการสรุปผลการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ตลอด 7 วันนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกครับไม่มีผู้เสียชีวิตครับ วันนี้ครับนายนิสิตจันทร์สมวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับท่านก็ได้ประชุมนะสรุปผลการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางทะเลในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2558 นะครับนอกจากท่านผู้ว่าแล้วก็มีนายสมเกียรติสังขาวสุทธิรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตมีหัวหน้าส่วนราชการและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าร่วมในครั้งนี้นะครับ
ค่ะซึ่งก็เป็นการประชุมกันนะคะในช่วงเช้าที่ผ่านมาเพื่อตรวจสอบค่ะการพูดถึงสถิตินะคะสรุปการดำเนินงานของวันที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 9 เลยนะคะจนถึงวันสุดท้ายของการเก็บสถิติค่ะซึ่งในส่วนของจังหวัดภูเก็ตของเราเองนะคะไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะของการเกิดอุบัติเหตุสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุนะคะการขับขี่รถเร็วจนเกินไปหรือการเกิดจากการเมาสุรานะคะการตัดหน้ากระชั้นชิดนะคะเหล่านี้เป็นต้นอาจจะเป็นสาเหตุหลักๆในการเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่ค่ะเรียกได้ว่าเจ้าหน้าที่เองนะคะก็มีการดูแลข้อมูลนะคะมีการบังคับใช้กฎหมายมีการเรียกตรวจนะคะในส่วนของการคุมเข้มทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,834 คันค่ะคันที่มีการกระทำความผิดอยู่ที่ประมาณ 543 รายอย่างเช่นเรื่องของการไม่สวมหมวกนิรภัยไม่มีใบขับขี่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยหรือว่าขับรถเร็วจนเกินกำหนดนะคะและก็เรื่องของการเมาสุรานั่นเองนะคะนี่เป็นส่วนอันดับต้นๆนะคะแต่ดูเหมือนนะคะในส่วนของการดำเนินงานป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุทางถนนตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 15 เมษายนที่ผ่านมาจังหวัดภูเก็ตเรามีสถิติของการเกิดอุบัติเหตุอยู่ที่ 57 ครั้งนะคะมีผู้บาดเจ็บ 58 รายและไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดค่ะส่วนการเรียกตรวจนะคะเรียกตรวจทั้ง 7 วันอยู่ที่ประมาณ 10,000 นะคะ 8,534 รายนะคะมีการดำเนินคดีนะคะก็คือ 3,908 รายค่ะขณะที่ผลการดำเนินงานป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุทางทะเลในช่วงสงกรานต์ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 15 เมษายนก็ไม่มีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทางทะเลนะคะเพราะฉะนั้นนะคะทำให้สถิติของการเกิดอุบัติเหตุในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาของปี 58 ถ้าเปรียบเทียบจากปี 57 นะคะของเราเนี่ยนะคะก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะก็ พอสมควรนะคะแต่ในขณะเดียวกันของสถิติของการเสียชีวิตของเราไม่มีเลยนะคะในขณะเดียวกันปี 57 มีอยู่1รายนะคะก็มีเปรียบเทียบกันนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะครับจากข้อมูลสรุปอุบัติเหตุทางถนนรวม7วันนะครับ ในพื้นที่ต่างๆภาพรวมของประเทศไทยนะครับก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ 3,373 ครั้งบาดเจ็บ 3,559 รายนะครับเสียชีวิต 364 รายนะครับจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดนะครับนั่นก็คือพิษณุโลก 141 ครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงที่สุดก็คือจังหวัดสุรินทร์นะครับนั่นก็คือ 16 รายนะครับสำหรับปีนี้แล้วก็จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดคือจังหวัดสุรินทร์152 รายครับส่วนจังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตนะฮะก็คือเสียชีวิตเป็นศูนย์เนี่ย5จังหวัดด้วยกันก็คือมีภูเก็ตนะครับแม่ฮ่องสอนยะลาสมุทรสงครามแล้วก็สมุทรสาครนะครับส่วนจังหวัดที่ไม่มีผู้บาดเจ็บในช่วง7วันของการรณรงค์นะฮะก็คือจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองครับ
ค่ะนั่นก็เป็นสถิติที่เกิดขึ้นนะคะในปี 2558 ค่ะจากนี้ไปนะคะเชื่อว่าหลายๆฝ่ายก็ยังคงที่จะต้องเดินหน้ากันต่อไปในการที่จะต้องมา ประชุมนะคะหาแนวทางในการที่จะต้องแก้ไขกันต่อไปนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีการรณรงค์มีการขอความร่วมมือแต่สถิติถ้าเปรียบเทียบจากปีที่ผ่านมา 2557 กับปี 2558 ปีนี้นะคะสถิติก็น่าเป็นห่วงกันพอสมควรเลยทีเดียว
เพราะว่ายอดของการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็ฝากกันด้วยนะครับร่วมด้วยช่วยกันทุกฝ่ายแล้วกันนะ
ใช่ นะคะขึ้นอยู่กับตัวเราค่ะ
ครับ